สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่นกสิพามาชมฝรั่งของเฮาค่ะเอ้ย ไอ้ตัวยุ่งค่ะเนี่ย ผู้เฝ้าสวน ฝรั่งของเฮาหลังจากที่แม่นกตัดทำสาว เพราะว่าปีที่แล้วเนาะค่ะ ช่วงหน้าแล้งแดดแห้ง จนเฮ็ดให้ฝรั่งของเฮานั่นใบเหลืองหมดเลย เฮ็ดให้ใบเหลือง ผลก็บ่ได้ ผลผลิตก็บ่ได้เลยค่ะ แม่นกก็เลยมาตัดทำสาวใหม่ ให้เหลือแต่กิ่งตอค่ะ แล้วก็เลยปลงใหม่นี่ค่ะ แตกยอดใหม่ แม่นกก็มาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยใหม่ นี่มันก็แตก กำลังเป็นดอกค่ะ แต่ว่าแล้งนี้แม่นกอาจจะบ่ได้เอาไว้หลาย เพราะว่าย้านมันแดดคือเก่า คือปีที่ผ่านมาน่ะค่ะ นะคะ มาชมกัน นี่ ไอ้โกโก้นี่ก็มึนมึนค่ะ ดื้อ เอามาเฝ้าสวน โกโก้ นี่โกโก้ โกโก้ กำลังแตกดอกค่ะ มีผลหน่อย หลายกันเลย แม่นกก็สิบ่เอาไว้หมด บางอันแม่นกก็เด็ดยอดทิ้ง ให้แตกใหม่ นี่ต้นที่แม่นกบ่ได้ตัด ทำสาวใหม่ ออกดอกเต็มเลยค่ะนี่ แม่นกบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วค่ะนี่ ทำเองเลยค่ะบัดนี้ บ่มีผู้ตัดต่อให้ก็เลยต้องมาถ่ายเอง ตามประสาผู้เฒ่าเนาะ ถ่ายวิดีโอ ก็สิบ่คือวัยรุ่นตัดแต่งภาพเอา ถ่ายแบบบ้านๆของเฮาแม่นกอยู่สวนค่ะ เนี่ยค่ะ สวนของเฮา ให้มามาชม หลังจากทำสาวแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ว่าคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเด้อ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจให้แม่นกในเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ